วันนี้บรรยากาศผู้คนคับคั่งนะครับคุณเกียว ผู้คนคับคั่งนี้วันนี้ ก็เราจะเริ่มกันเลยดีไหมหรือว่าสัก นิดนึงรอเผื่อกำลังเดินทาง
เดี๋ยวคำนวณฤกษ์ก่อนนะ
คำนวณว่าตะวันตกดินเมื่อไหร่ใช่ไหมครับเราจะได้ดู จอชัดขึ้น
เริ่มได้เลย
ฮะครับ ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ Reading Room แล้วกันครับที่ให้โอกาส ที่จริงแล้ว การบรรยายครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชา ดนตรีร่วมสมัยแต่ว่าที่ สาขามนุษยวิทยาการดนตรีที่สถาบันวิจัยภาษาวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยมหิดลนะฮะศาลายา แต่ว่าวันนี้เรา move ออกมาจากคลาสนะฮะมาสู่ข้างนอกแล้วก็ที่จริงแล้วไม่ถือว่าเป็นการเลคเชอร์นะฮะจะเป็นการบรรยายทั่วๆไปแล้วก็ เปิดกว้างก็คือเหมือนกับเวลาเราพูดถึงถ้าพูดถึงในคลาสเหมือนว่าคนที่เข้ามาฟังต้องเรียนวิชาดนตรีแต่ว่าวันนี้เรา อาจารย์อธิภพจะ ตั้งใจว่าจะบรรยายให้กว้างสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานทางด้านดนตรีก็สามารถฟังได้ ก็ คงต้องแนะนำผู้บรรยายนิดหน่อยนะ คุณอธิภพปัจจุบันเป็นนักเขียนนะเป็นนักเขียน
ไม่รู้เหมือนกัน
พอบอกอาชีพนักเขียนบางทีแบบ identify ยากเหมือนกันว่ารายได้มาอย่างไง เป็นนักดนตรีจะดีกว่าหรือเปล่า ก็ปัจจุบันเป็นนักเขียนให้กับสยามรัฐรายวันกับ Fine Art ฮะแล้วก็ มีหนังสือรวมเล่มแล้วกับ Open ฮะเมื่อออกมาปีที่แล้วดนตรีพื้นที่และเวลาใช่ไหมครับขายดีไหมครับอาจารย์
โอ้ยไม่รู้ครับ ผมก็ไม่สนแล้วผมก็ได้ตรงนั้นนะ
ก็อาจารย์จบมาทางด้านการประพันธ์ดนตรีนะฮะเรียนมาทางสายดนตรี Serious Music ก็ไปเรียนในอดีตรัฐของสหภาพโซเวียตคืออุซเบกิสถาน ปัจจุบันนี้เป็นประเทศไปแล้วนะใช่ไหม
ห้ามแยกออกมา
เป็นแยกออกมา ก็ไปตระเวนอยู่แถวนั้นอยู่ 6-7 ปีแล้วก็กลับมา ก็มาสอนที่มหิดลอยู่พักวิทยาลัยดุริยางค์ศิลป์อยู่พักหนึ่ง แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็มาเป็น นักเขียนแล้วกันใช้คำว่าเป็นนักเขียน ก็วันนี้อาจารย์จะบรรยายเกี่ยวกับประเด็นเรื่อง John Cage กับ ปรัชญาว่าด้วย ดนตรี ทดลองใช่ไหมฮะใช้คำว่าดนตรีทดลองซึ่ง ความหมายของดนตรีทดลองคืออะไรแล้วก็ ใครคือผู้ให้กำเนิดคุณนิยามนี้แล้วว่า John Cage มี อิทธิพลหรือว่า เป็นผู้ให้แนวทางหรือว่าทิศทางหรือว่าตัวเขาเองปรัชญาในการทำงานของเขาเป็นอย่างไรบ้างเนี่ยก็ เชิญฟังการบรรยายแบบ soft ๆเริ่มจาก soft ๆครับแล้วก็มีสลับการฟังดนตรีไปเป็นระยะระยะครับครับเชิญคุณอธิภพครับ
ขอบคุณอาจารย์นะฮะจริงๆวันนี้ที่มาพูดเนี่ยตอนแรกเคยบอก คุณเกียวไว้ว่าเด็กๆบอกอาจารย์ด้วยแหละว่าจริงๆแล้วไม่อยากใช้ชื่อว่า เป็นเลคเชอร์เกี่ยวกับ John Cage โดยตรงเพราะว่าผมเองนะก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรที่ถึงขนาดผมไม่อยากถูกตีตราว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญ John Cage อย่างนี้แล้วกันแต่ว่าแล้วจริงๆมันก็คงมีคนหลายๆคนที่รู้ดีกว่าผมด้วยในประเทศไทยนะครับเพียงแต่ว่าผมอาจจะพูดมาจากมุมมองที่ว่าผมเองเป็นนักแต่งเพลงนะผมเองก็เคยทำงานกับตัว ดนตรีทั้งในลักษณะที่เป็น Avant-garde แบบ modern postmodern หรือว่าตัว experimental นะผมก็ทำมาเพราะนั้นผมจะมีประสบการณ์ตรงกับมันแต่ว่าวิธีที่ผมพูดนี่ก็จะเป็นวิธีการ อธิบายอาจจะเริ่มจากรากฐานของมันแล้วก็ไปสู่ การทำงานจริงการแก้ปัญหาจริงการจัดการจริง ในการทำงานนะฮะ โอเค หัวข้อเลยนะฮะจริงๆผมอยากใช้หัวข้อแบบนี้มากกว่าในวันนี้ก็คือ Experimental music ในระยะเริ่มต้นนะฮะการก่อตัวและบุคลิกของมันก็ผมอยากจะเน้นแค่ช่วงปีประมาณ 1950 ถึง 60 อาจจะเกิน 60 ไปไม่มากเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงก่อตัวซึ่งมันสำคัญที่สุดนะฮะหลังจากนั้นแน่นอนว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงอีกซึ่งมันอาจจะ ต้องกินเวลามากกว่านี้แล้วผมภูมิความรู้ผมก็อาจจะไม่ถึงตอนนั้นก็ได้นะฮะเพียงแต่ว่าวิธีที่ผมคิดหรือว่าวิธีที่ ในการนำเสนอวันนี้ผมคิดว่าน่าจะเน้นไปที่การก่อตัวของมันว่าสาเหตุเกิดขึ้นมาจากอะไรแล้วก็ต้องเข้าใจก่อนว่าสิ่งที่ผมบรรยายในครั้งนี้มันเป็นการสืบเนื่องจากคราวที่แล้วที่ผมอธิบายที่สถาบันวิจัยภาษาซึ่งในที่นั้นอ่ะผมอธิบาย concept ของดนตรีคลาสสิกอย่างคร่าวๆไปแล้วซึ่งจริงๆมันก็ไม่คร่าวหรอกไม่รู้ว่าอาจารย์วันนี้นักเรียนอาจารย์มาบ้างเปล่าไม่รู้ มาใช่ไหม <laughs> สองคน <laughs> โอเค ก็คือว่าประเด็นคือเดี๋ยวผมขอปิดโทรศัพท์ก่อนนะ
เหมือนเราอยู่ในโรงหนังนะเราไม่ต้องปิดโทรศัพท์
อ๋อ คือถ้าผมเป็นคนฟังผมอาจไม่ปิดก็ได้ ก็คือ ประเด็นก็คือคราวที่แล้วเนี่ยผมเคยพูดอธิบายให้คราวที่แล้วให้นักเรียนที่สถาบันวิจัยฟังที่ว่าจริงๆแล้วคุณไม่มีทางสามารถเข้าใจแนวคิดของ John Cage ได้เลยถ้าเกิดคุณไม่เข้าใจรากฐานของดนตรีตะวันตกที่มีรากฐานมานับ 2,000 ปีเนี่ยจริงๆเพราะจริงๆแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นแนวคิดการปฏิวัติของ John Cage หรือแนวคิดในการ สร้างดนตรีชนิดใหม่มันมีรากฐานมาจากการล้มหรือการทำลายของเก่าทั้งสิ้นเพราะฉะนั้น ถ้าให้ผมพูดคราวที่แล้วผมบรรยายไป3 ชั่วโมงใช่ไหม ผมคง อธิบายพื้นฐานแบบนั้นให้รวบยอดทั้งหมดไม่ได้แต่ผมอาจจะสรุปสั้นๆสัก5 นาทีได้ว่า concept เดิมของดนตรีตะวันตก ดนตรีคลาสสิกเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากดนตรีในโบสถ์นะฮะแล้วก็มันมีพัฒนาการผ่าน ดนตรีพื้นบ้านที่เข้ามาผสมแต่ว่า concept ของมันเลยเนี่ยผมไม่รู้ว่าในที่นี้จะเข้าใจมากแค่ไหนว่าในตัวดนตรีของ ตะวันตกเนี่ยมันมี concept อยู่2อย่างก็คือว่าการมีเสียง consonant กับเสียง dissonant เคยได้ยินไหมฮะเสียง dissonant คือเสียงที่กัดหูก็คืออย่างเช่นคู่2คู่7คู่4 augmented อะไรอย่างเงี้ยก็คือมันจะมีเสียงที่ กระด้างหูเวลาฟังแล้วถือว่ามันไม่เหมาะสมมันห้ามใช้เป็นคอร์ดจบอะไรเงี้ยคือวิธีการสร้างงานของดนตรีตะวันตกเนี่ยมันเน้นที่การจัดระเบียบระหว่าง consonant กับ dissonant นั่นก็คือการจัดระเบียบของคู่ตรงข้าม balance ก็คือว่าคุณจะสร้าง balance ให้ในเพลงเกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วมันไอการจัดสร้าง balance เนี่ยมันเรียกว่าการสร้าง tension ขึ้นในเพลงว่า มันจะมีฟอร์มของดนตรีตะวันตกทั่วๆไปตั้งแต่คลาสสิกโมซาร์ทเบโธเฟนเป็นต้นมาเนี่ยฟอร์มที่ได้รับการ establish เป็นมาตรฐานใหญ่ๆก็คือว่าฟอร์มที่มีลักษณะ ABA ซึ่งเป็นรากฐานของ sonata form ซึ่งเป็นฐานเป็นฟอร์มที่ใหญ่ที่สุดหมายถึงว่าเป็นฟอร์มที่สำคัญที่สุดในดนตรีคลาสสิกในซิมโฟนีทุกบทเนี่ยถ้าเกิดคุณฟังเนี่ยซิมโฟนีหมายไอ้ movement แรกเนี่ยจะต้องใช้ sonata form ทั้งหมดนะฮะ sonata form มันมีรากฐานคือว่ามันกรอบคิดมันคือว่ามีท่อน A แล้วตอนกลางคือท่อน B แล้วไปจบที่ท่อน A ครั้งหนึ่ง ความคิดหลักก็คือ contrast ก็คือ contrast ระหว่างท่อน A กับท่อน B ก็คือการ contrast แบบที่ผมบอกแหละระหว่าง dissonance กับ consonant อันนี้ท่อนมันคือการ contrast ก็คือท่อน A contrast ท่อน B แล้วกลับมาหาท่อน A อีกครั้งหนึ่งท่อน B คือท่อนที่ dissonance หรือ tension ต่างๆจะได้รับการจัดการความตึงเครียดของเสียงจะได้รับการจัดการให้ถึง culmination หรือ climax ของมันแล้วกลับคืนมาสู่ความเรียบก็คือพูดง่ายๆคือดนตรีคลาสสิกรากฐานของมันก็คือว่าเริ่มจากการนำเสนอสิ่งหนึ่งง่ายๆแล้ว develop ให้มันยาก แล้วกลับมาสู่ความง่ายอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นจะเห็นว่ารากฐานของดนตรีคลาสสิกเนี่ยมันอยู่ที่การจัดระเบียบระหว่าง ความมีระเบียบกับความไม่มีระเบียบเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับดนตรีคลาสสิกก็คือ contrast ความดังความเบาคุณจะเห็นว่าดนตรีคลาสสิกเวลาเล่นเนี่ยเบโธเฟนหรือโมซาร์ทก็ตามเนี่ยจะต้องมีเบามากจะต้องมีดังมากใช่ไหมทุกเพลงความเบาความดัง จังหวะช้าจังหวะเร็วจังหวะ หาเสียงสูงเสียงต่ำทุกอย่างจะเป็นเรื่องของคู่ตรงข้ามทั้งหมด ตรงนี้แหละที่ผมต้องการพูดให้คราวที่แล้วผมพยายามพูดตรงนี้ให้เข้าใจว่าประเด็นก็คือรากฐานของดนตรีคลาสสิกที่สร้างมาเป็นพันๆปีเนี่ยมันสร้างขึ้นมาจากระบบเสียงที่ contrast กันแล้วเวลาที่คุณฟังเพลงคลาสสิกเนี่ยคุณจะไม่มีทางเข้าใจได้เลยถ้าเกิดคุณไม่ get ว่าสิ่งที่เขาสร้าง tension ขึ้นมาเนี่ยมันสนุกยังไงสนุกตรงไหนมันมีธีมทำนองหนึ่งแล้วทำนองนั้นโดนไป develop โดนไปสร้าง tension ขึ้นมาอย่างไรในท่อน B ในท่อน development เพราะนั้นตรงนี้แหละที่เขาฟังกันว่าคนไหนแต่งเพลงเก่งหรือไม่เก่งนะเพราะนั้นจะ หรือว่างานชิ้นไหนดีหรือไม่ดีเนี่ยมันจะวัดจากตรงนั้นการที่คุณสามารถเอาทำนองธรรมดาเนี่ยไปทำให้มันซับซ้อนขึ้นได้มากเท่าไหร่เท่าไหร่นะฮะเพราะนั้นงานทั่วๆไปเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกแหละมันเน้นที่การจัด balance การเน้นมันเน้นที่การจัดการกับความขัดแย้งสองด้านนี้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณต้องเข้าใจนี้ตรงนี้มันถึงจะ get ว่าทำไม John Cage แม่งถึงแบบประหลาดพิสดารอย่างนั้นเพราะว่า John Cage แม่งไม่สนใจ balance ไม่สนใจความเป็นคู่ตรงข้ามเพราะ John Cage มีรากฐานจากเซนที่ว่าทำลายความขัดแย้งระหว่างคู่ตรงข้ามโดยสิ้นเชิงซึ่งเดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดอีกทีนะฮะ ทีนี้ ผมจะเริ่มในหัวข้อที่ว่าดนตรีนะครับดนตรีคลาสสิกเนี่ยใน ช่วงทศวรรษที่ 1950 เนี่ยเต็มไปด้วยความเคลื่อนไหวที่รวดเร็วมีการเขียนงานทดลองต่างๆมากมายแต่ว่าอย่าลืมว่ากระแสหลักของดนตรีคลาสสิกทั่วๆไปในตะวันตกหรือในยุโรปเนี่ยในอเมริกาก็ตามเนี่ยมันไม่ใช่ดนตรีกระแส experimental หรือว่าเป็นดนตรีแบบ John Cage หรอกคือดนตรีแบบ John Cage เนี่ยมันโด่งดังมันมีชื่อเสียงแบบเรารู้จักกันมาทุกวันนี้ก็จริงแต่ว่ามันไม่เคยเป็นดนตรีกระแสหลักมาก่อนดนตรีกระแสหลักของทั่วโลกปัจจุบันนี้ก็ยังคงเป็นบีโธเฟนหรือโมซาร์ทนั่นเองซึ่งมัน ก็ไม่ใช่ว่าด้วยความที่มันไพเราะหรือว่ามันมีความเป็นมันอมตะหาอะไรหรอกแต่ว่าจริงๆมันแค่ ผ่านการกระบวนการอุตสาหกรรมทางวัฒนธรรมกระบวนการต่างๆกระบวนการผลิตแผ่นเสียงกระบวนการโฆษณากระบวนการทำการตลาดทั้งหลายซึ่งทำให้โมซาร์ทหรือบีโธเฟนสามารถมีชีวิตอยู่ได้ในทุกวันนี้เพราะนั้นแต่งานของอย่าง John Cage หรืออะไรเงี้ยมันเป็นดนตรีกระแสรองมันเป็น movement ที่ไม่ใช่กระแสหลักมาตลอดเวลาตั้งแต่แรกเพราะนั้นไม่ใช่มันยิ่งใหญ่อะไรหรอกทุกวันที่ John Cage มันคุณถาม มีใครรู้จักมัน John Cage น้อยจะตายไม่มีหรอกนะฮะ ก็ เพราะฉะนั้น นักดนตรี ในช่วง 1950 ที่ผมกำลังจะพูดนะครับผมสามารถแบ่งออกได้เป็น2ค่ายก็คือค่ายที่อยู่ฝั่งทางยุโรปพวกนี้จะเป็นพวกเปียร์บูเลส เซนาคิสคาเกลแล้วก็เบริโออะไรพวกสต็อกเฮาเซนพวกนี้ที่เขาอยู่เยอรมันอยู่อิตาลีพวกนี้นะฮะพวกนี้กลุ่มพวกนี้เราเรียกโดยรวมๆแล้วเราเรียกว่ากลุ่ม Avant-garde คือกลุ่ม Avant-garde เนี่ยเป็นกลุ่มที่ ทำดนตรีสมัยใหม่จริง แต่ว่ามีรากฐานความคิดมาจาก modern music ก็คือ เน้นวิธีคิดแบบใช้เหตุใช้ผล ใช้วิธีการคำนวณอย่างละเอียดละอออย่างเซนาคิสอะไรเนี่ยมีการใช้ ทฤษฎีทางคณิตศาสตร์เข้ามาคำนวณในการจัดการกับเพลง มีการใช้คอมพิวเตอร์ในการคำนวณเป็นตัวโน้ตออกมาโดยเฉพาะคือรากฐานวิธีคิดที่ละเอียดละออแล้วก็ control ทุกอย่างในบทเพลงอย่าง ทุกขั้นทุกตอนอย่างเงี้ยมันเป็นแนวคิดที่เราเรียกว่ามันเป็น modern music มันเป็นลักษณะของ modern นะ modern art ที่ต้องการ control ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ภาษาทั่วๆไปในดนตรีเนี่ยเราเรียกว่า Avant-garde นะฮะแต่เดี๋ยวมันจะมีปัญหาอีก เพราะว่าเวลาที่ คุณจะเคยเห็นว่า บางคนเวลาพูดถึงเคจเนี่ยเขาจะเรียกว่าเคจเนี่ยเป็น Avant-garde เหมือนกันนะฮะแต่จริงๆแล้วในที่นี้ผมอยากจะ ระบุให้ชัดเจนว่าจริงๆแล้วเคจเป็น experimental music นะเคจไม่ใช่ Avant-garde แต่ว่าแน่นอนถ้าเกิดคุณพูดว่าเคจเป็น Avant-garde หรือเปล่ามันพูดได้แน่ๆเพราะว่าคำ Avant-garde นี่มันกว้างมากมันหมายถึงแนวคิดที่ล้ำหน้าใช่ไหมถามว่าเคจเป็นไหมก็เป็นแล้วทำไงอ่ะ ก็คงเป็นสองอย่างมั้ง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ แต่ในที่นี้ผมขอแยกให้มันชัดๆ จะได้เข้าใจกันว่าเออโอเค experimental music เนี่ยมันอย่างหนึ่งแต่ว่า Avant-garde เนี่ยผมขอยกให้ไปทางฝั่งตะวันออก ยุโรปตะวันออกมากกว่านะฮะซึ่งมันมี ลักษณะที่เป็น ความเป็น modern มากกว่านะฮะ ยุโรปเฉยๆไม่ใช่ตะวันออกนะฮะก็ นั่นคือทางฝั่งยุโรปมันเลือกที่จะจัดการควบคุมดนตรีอย่างเคร่งครัด แล้วก็สร้างเสียงชนิดใหม่ คือทั้งสองอย่างเนี่ยทั้ง experimental music กับ Avant-garde ที่ผมพูดถึงเนี่ยว่า Avant-garde มันอยู่ฝั่ง modernist ที่มันเน้นที่การควบคุมดนตรีทุกชนิดใช่ไหมเขาควบคุมเสียงทุกเสียง ควบคุมความดังเบาด้วยวิธีแบบวิทยาศาสตร์ด้วยวิธีการคณิตศาสตร์ด้วยการคำนวณ แต่ว่าทางฝั่งเคจเนี่ยเป็น experimental ที่ผมพูดเนี่ยอย่างเคจเนี่ยเขาจะพยายามที่จะ liberate music ก็คือพยายามที่จะปลดปล่อยให้ดนตรีเป็นตัวของตัวเอง ก็คือนั่นคือเขาไม่พยายามที่จะควบคุม performer ปล่อยให้ performer เนี่ยตีความไปเอง เพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามันเป็นสุดขั้วทั้งสองด้านก็คือด้านหนึ่งควบคุมอีกด้านหนึ่งไม่ควบคุม ถ้านิยามง่ายๆก็เป็นอย่างเงี้ยก็คือด้านหนึ่งแม่งแบบ พยายามที่จะทำทุกอย่างให้ดนตรีเนี่ย ออกมาอย่างมีระเบียบแบบแผน แต่ว่าอีกด้านหนึ่งอ่ะปล่อยอิสระ แต่ว่าทั้งสองด้านนี้มีจุดเหมือนร่วมกันอยู่จุดหนึ่งก็คือว่ามันไม่เน้นที่ sound ที่ออกมา มันไม่เน้นที่เสียงที่ออกมาว่าจะต้องไพเราะเหมือนกับงานของโมซาร์ทหรือวากเนอร์ที่เขาเน้นว่า ผลที่ได้ออกมามันต้องเพราะใช่ไหมแต่ว่าไอ้สองกลุ่มเนี้ยทั้งกลุ่ม Avant-garde ทางยุโรปกับกลุ่ม experimental ทางฝั่งอเมริกาเนี่ยทั้งสองกลุ่มนี้แม่งไม่สนใจผลลัพธ์มันสนใจแต่ process คือว่าวิธีการสร้างมันสร้างมาอย่างไร ผลลัพธ์ออกมาอีกเรื่องหนึ่ง นะฮะอันนี้เป็นจุดร่วมซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายไปทีละนิดนะฮะ โอเค เคสประเด็นที่เคสเสนอไว้น่าสนใจมากก็คือเคสเคยพูดไว้ครั้งหนึ่งบอกว่าการแต่งเพลง การเล่นหรือ perform และการฟัง listening เนี่ยเป็น3อย่างที่ไม่เกี่ยวข้องกันเลยนะฮะซึ่งแนวคิดนี้ ชัดเจนว่ามันทำลายวิธีคิด แบบดั้งเดิมลงไปหมดเลยเพราะว่าดนตรีเมื่อก่อนเนี้ยมันเอ้า อะไรเนี่ย ดนตรีเมื่อก่อนนี้ต้องสัมพันธ์กันใช่ไหมฮะระหว่างคนแต่งคนเล่นทั้งหมดจะต้องมา discuss กันจะต้องมีคือมันไม่เคยมีแนวคิดที่ว่า แต่งเรื่องนึงเล่นเรื่องนึงฟังเรื่องนึงอ่ะมันไม่เคยมีแนวคิดนี้อยู่ก่อนแต่ว่าวิธีคิดของเคสเนี่ย มันไปไกลมากโดยเฉพาะงาน 4.33 4 นาที 33 วินาทีที่คงรู้จักกันดีนะผมเขียนบทความไปแล้ววันนี้ผมอาจจะไม่พูดเรื่องนี้มากแต่ว่าจะพูดคร่าวๆว่าไอ้ตัวเพลงนี้คิดว่า บอกเผื่อไว้กันเผื่อใครยังไม่รู้ว่ามันเป็นเพลงที่มันไม่มีเสียงอะไรเลยก็คือเป็นเพลงที่ให้นักเปียโนออกมานั่งที่เปียโนแล้วก็ จับเวลาอันนี้1 tacet แปลว่าว่างเปล่าไม่ต้องเล่นท่อนที่1 tacet ท่อนที่2 tacet ท่อนที่3 tacet ไม่ต้องเล่นอะไรทั้งสิ้นก็คือออกมานั่งแล้วจับเวลา แล้วเสือกแบ่งท่อนด้วย <laughs> คือมันแบ่งท่อนด้วยกันให้นักเปียโนเปิดฝาขึ้นหมายถึงเริ่มท่อนใหม่ ปิดฝาลงแล้วเปิดฝาขึ้นหมายถึงเริ่มท่อน2ปิดฝาลงแล้วเปิดฝาขึ้นหมายถึงเริ่มท่อน3แล้วแต่ละท่อนไม่มีเวลากำกับที่ชัดเจนด้วยนะฮะซึ่ง มัน การใช้เวลากำกับนั้นแบ่งเป็นท่อนแรก20วิท่อน2 1 นาทีครึ่งอะไรแบบนี้มันมีการแบ่งที่ชัดเจนซึ่ง John Cage ก็ใช้วิธีในการสุ่มหาตัวเลขที่จะเป็น เวลาของแต่ละท่อนเขาใช้วิธีในการใช้ไพ่ยิปซีในการคำนวณตัวเลขนั้นออกมาว่าเท่าไหร่นะฮะซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกไว้ก่อนว่าไอ้เสียงไอ้เพลงที่มันมีแต่ความเงียบแบบที่ไอ้4 นาที 33 วิเนี่ย John Cage ไม่ได้คิดเป็นคนแรกจนมันมีคนที่แต่งเพลงไว้แล้วคือไอ้อัลโฟเซ่อาเลียสนะฮะนักเขียนเรื่องตลกคนฝรั่งเศสนะฮะตั้งแต่ปี 1897 ชื่อเพลงศพสำหรับคนหูหนวกนะฮะส่วน แล้วมีงานของเออร์วินชูฮอฟนะฮะนักแต่งเพลงชาวเช็กในปี 1919 ก็มีเขาเขียนโซนาต้าสำหรับเปียโนขึ้นมาบทหนึ่งแล้วก็มันมีอยู่ท่อนหนึ่งที่แบบนักเปียโนไม่ต้องเล่นอะไรทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นจะเห็นว่างานของเคสมัน ไม่ใช่งานที่แบบไม่เคยมีคนทำนะฮะเพียงแต่ว่า มันน่าสนใจกว่าตรงที่ว่าตัวปรัชญาของเคสในที่นี้มันไม่ได้เน้นที่ตัว music ที่ว่ามันเป็น silent music แต่ว่า เดี๋ยวจะพูดไปเรื่อยๆแล้วเข้าใจว่าจริงๆแล้วเคสเน้นที่ตัวการฟังมากกว่าคือเขาเน้นที่การฟังมากกว่าที่ตัวเสียงนั้นจริงๆว่ามันจะออกมายังไงเพราะฉะนั้นจุดแตกต่างมันมีระหว่างเคสกับคนอื่นๆที่เคยทำมาก่อนหน้านะฮะ ซึ่ง ดูมันมีอะไรที่มันน่าสนใจหลายอย่างอย่างเช่นไอ้ตัวถ้าเกิดคุณ silent จริงเนี่ยทั้ง3ท่อนเนี่ยแล้วคุณจะแบ่งท่อนทำไมใช่ไหมคือการแบ่งท่อนนี้ มันน่าสนใจมากก็เพราะว่า ในแง่หนึ่งมันเป็นตามขนบนิยมของดนตรีตะวันตกว่ามันต้องมีการแบ่งท่อนใช่ไหมแล้วก็แต่ว่า มันยังไงในเมื่อ มันเป็นความเงียบอยู่แล้วแล้วคุณจะแบ่งท่อนทำไมใช่ไหมมันขัดแย้งกันอยู่ในตัวมันเองอ่ะเพราะฉะนั้น ในความคิดผมคิดว่ามันตั้งคำถามได้ว่าสิ่งที่เคสทำเนี่ยเคสกำลัง ยึดติดอยู่กับขนบเดิมของดนตรีคลาสสิกหรือเปล่าอันนี้คือข้อสงสัยข้อหนึ่งนะฮะส่วนข้อสงสัยข้อ2ที่ควรจะเป็นจริงมากกว่าก็คือว่าเคสกำลังจงใจที่จะล้อเลียนขนบเดิมของดนตรีคลาสสิกพยายามที่จะทำอะไรที่มัน เป็นการประชดประชันกับขนบเดิมมากกว่านะฮะเพราะว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยหลังจากเพลงนี้ออกแสดงไปครั้งแรกในปี 1952 แล้วก็แสดงด้วยความยาว 4 นาที 33 วินาทีเนี่ยหลังจากนั้นแล้ว John Cage เคยให้สัมภาษณ์บอกว่า เพลงนี้แม่งไม่ต้องยาว 4 นาที 33 วินาทีก็ได้จะยาวเท่าไหร่ก็ได้นะเถอะแล้วหลังจากนั้นก็ยังแต่งเพลงขึ้นมาอีกเพลงหนึ่งชื่อเพลง 0 นาที 00 วินาที ซึ่ง เล่นยังไงก็ได้อะนะฮะเพราะนั้นอันนั้นมันเป็นการเล่นกับเรื่องของเวลาเล่นกับ concept ของเรื่อง time ซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมจะค่อยๆพูดไปว่า concept ของ time ในแนวคิดของนักดนตรีแบบเนี้ยมันเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนมากนะฮะ การบันทึกโน้ตเพลงนี้ก็อย่างเห็นเนี่ยคือจริงๆแล้วในบทความที่ผมแปลไว้มันชัดเจนมากว่าเคสอธิบายว่าเพลง 4 นาที 33 วินาทีเนี่ยเขาไม่ต้องการให้คนฟังเสียงดนตรีอะไรหรอกแต่ว่าเขาต้องการให้คนฟัง ทั้งหอประชุมน่ะตระหนักถึงว่า มันมีเสียงอื่นๆเสียง environment ต่างหากที่ล้อมรอบตัวเขาอยู่ให้เขารู้สึกถึงเสียงเหล่านั้นแล้วก็ จริงๆแล้วมัน เขา John Cage คาดหวังถึงขนาดว่าการที่คนเราสามารถที่จะ aware กับเสียง รอบรอบล้อมทั้งหลายที่รายรอบตัวเราอยู่สามารถที่จะ ตั้งสมาธิฟังกับเสียงเหล่านั้นน่ะจะทำให้คนฟังเนี่ยเข้าไปถึงทิพยภาวะเป็นหนึ่งเดียวกับเทพเจ้าในลักษณะการฟังแบบ ที่คนฟังดนตรีอินเดียฟังว่ามันเป็นดีวายชนิดหนึ่งที่ว่าคุณเข้าไปถึง การอาการสงบระงับตรงนั้นนะฮะซึ่งอันนี้เราเดี๋ยวเราพูดต่อไปว่ามันเหลวไหลหรือมันมีอะไรที่เป็นสาระหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแต่ว่า อันนี้เป็นประเด็นที่ว่า สิ่งที่เคสต้องการนำเสนอใน4นาที33วิเนี่ยถ้าพูดสั้นๆก็คือว่าเขาต้องการให้คนฟังเนี่ย ใส่ใจกับเสียงที่อยู่รอบๆตัวมากกว่าที่จะ มองดนตรีด้วย aesthetic แบบเดิมนะฮะอันนี้เป็นจุดเปลี่ยนนะฮะ การฟัง จึงเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับนักดนตรีที่อยู่ใน สาขา Avant-garde นะฮะอย่างประโยคที่ผมยกมาของเคจเนี่ยเขาบอกว่า living takes place each instant เนี่ยก็คือว่าเขาเปรียบ เสียงกับชีวิตของเขาเนี่ยเขาบอกว่าคนเราเนี่ยควรที่จะ เปิดหูรับฟังสิ่งต่างๆอย่างฉับพลันโดยไม่คิด ก่อนที่ memory แล้วก็ อะไรอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ memory และสิ่งต่างๆในหัวเราเนี่ยจะสามารถจับ หรือสร้างความหมายให้กับเสียงนั้นๆได้เขาบอกว่าคนเราควรที่จะรับเสียงต่างๆเหล่านั้นอย่างฉับพลันโดยไม่คิดโดยที่ไม่ย้อนนึกไปหาทำนองนั้นในลักษณะที่มันมีความหมายเป็นสัญลักษณ์หรือเป็นความ sentiment อะไรเงี้ยเขาก็ปฏิเสธตรงนั้นหมดซึ่งจะเห็นว่าอันนี้มันเป็นลักษณะเดียวกับ การเข้าสมาธิแบบเซนก็คือว่าคุณต้องไม่คิด คุณต้องพยายามกำจัดอะไรมันมีภาษาพุทธผมจำไม่ได้แล้วเขาเรียกอะไรไอ้ ตัวเองก็ว่า มันมีลักษณะสัญญาหรืออะไรนะ อะไรทำนองนั้นช่างมันเถอะ <laughs> นะฮะผมก็ ไม่ค่อยได้เข้าวัดเท่าไหร่นะฮะก็ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าวิธีคิดแบบเคจเนี่ย เขาก็มีความคิดนะว่าเขากำลัง demand ว่าผู้ฟัง จะต้องสามารถ กระทำการตามนี้ได้เขาจะถึงจะได้รับรสจาก4นาที33วิออกมาอ่ะมาตั้งเมื่อไหร่วะตกใจ <laughs> โอเค นะฮะมันจะเป็นอย่างนั้นก็คือวิธีคิดของเขาเป็นอย่างนั้นก็คือในแง่หนึ่งเขาก็ยัง demand หรือว่าเขายังต้องการเขามีความคาดหวังจากคนฟังว่าต้องทำอย่างนั้นแต่ว่าเขาคาดหวังแค่ไหนนั้นเป็นอีกเรื่องนะเพราะฉะนั้นในแง่นี้ผมขอโน้ตไว้นิดนึงว่า John Cage ก็ไม่ได้ให้อิสระกับการฟังหรือว่า อะไร 100% นะมันมีความคาดหวังบางอย่างอยู่เหมือนกันนะฮะ เพราะฉะนั้น งานประเภทนี้ งานอย่าง 4.33 ของ John Cage เนี่ยจึงไม่ถือว่าเป็นการสร้างสรรค์ผลงานดนตรีเสียทีเดียวเพราะว่ามันไม่ใช่การ produce sound หรือว่ามันไม่ใช่การเขียน pitch หมายถึง pitch หมายถึงตัวโน้ตนะมันไม่ใช่การเขียนตัวโน้ตอะไรทั้งสิ้นเพราะมันไม่มีตัวโน้ตนะฮะเพราะฉะนั้นงานในที่นี้บอกได้อย่างเดียวก็คือการนำเสนอไอเดียเท่านั้นเองมันเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้อยู่แล้วนะมันแค่นำเสนอไอเดียเท่านั้นเองแล้วอยู่ที่ว่าคุณนำเสนอประมาณอย่างนี้เพราะฉะนั้นงานชิ้นนี้มันอยู่ที่ไอเดียและ process ในการสร้างมันขึ้นมานะฮะเพราะฉะนั้น process ที่สำคัญมากสำหรับนักแต่งเพลงแบบเคจเนี่ยมันจึงไม่ใช่เรื่องของการจัดการกับเสียงแต่ว่ามันเป็นการจัดการกับการกระทำมากกว่าซึ่งในที่นี้ก็คืออย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่าเดวิดทูดอร์ซึ่งเป็นคนเล่น เปียโนเนี่ยเขาใช้วิธีเปิดฝาเปียโนขึ้นลงใช่ไหมนั่นคือ action นั่นคือการกระทำที่เขาทำในตรงนั้นเพราะฉะนั้นเมื่อมันมี action ตรงนั้นเนี่ยเมื่อนั้นคุณไม่สามารถแยก sound ออกจาก visual ได้ เพราะฉะนั้นการฟังในที่นี้มันไม่ใช่การฟังอย่างเดียวแต่ว่าเป็นเรื่องของการมองเห็นด้วยนะมันเป็นจุดเริ่มต้นที่มันแยกไม่ออกระหว่าง visual กับตัว hearing ในตอนนั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นงานเพลงต่างๆอย่างเงี้ยโดยเฉพาะงานของเคจหรือว่างานของศิลปินที่เป็น experimental ทั้งหลายเนี่ยมันจะถูกกำหนดกฎเกณฑ์ไว้อย่างหลวมๆไม่มีการบันทึกโน้ตที่ชัดเจนแต่ว่าโน้ตแบบนั้นอาจจะมีการบันทึกแต่ว่าอาจจะไม่ต้องเล่นตามนั้นอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงสลับสับเปลี่ยนกันได้ตีความไปได้หลายๆแบบในเพลงเดียวกันที่สำคัญก็คือว่าในเพลงเดียวกันแต่ละครั้งเนี่ยแต่ละครั้งที่เล่นเพลงเดียวกันเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้จะไม่เหมือนกันอันนี้ที่สำคัญคืออย่างนี้ ถ้านิยามง่ายๆว่า experimental music คืออะไรเนี่ยเขาบอกว่า มันก็คือการเขียนงานเพลงที่คุณไม่สามารถเดาได้ว่าเวลาเล่นออกมาแล้วแม่งเสียงจะเป็นยังไง ก็คือคุณเสียงสิ่งที่คุณคาดเดาไม่ได้ อันนี้คือประเด็นที่เป็นหัวใจหลักของ experimental แต่ว่ามันเป็นจริงหรือเปล่าอีกเรื่องนะแต่นี่เป็นไอเดียเป็นอุดมคติของมันแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเป็นยังไงอีกเรื่องนึง กระบวนการในการจัดการสำหรับ experimental music นะฮะมันมีคร่าวๆอยู่หลายวิธีมันมีประมาณ 4-5 วิธีเดี๋ยวผมจะพูดเฉพาะอันที่สำคัญนะฮะอย่างเช่นอันแรกคือการใช้ chance ก็คือ อะไร chance แปลว่าอะไรโอกาสหรือว่าความเป็นไปได้อะไรเงี้ยที่มันจะเกิดขึ้นอย่าง Music of Change เนี่ยนะฮะของ John Cage อันนี้ chance หมายถึงการที่เราไม่สามารถคาดคำนวณอะไรได้ เคสใช้วิธีการแต่งเพลงเพลงนี้นะฮะโดย กำหนด ตัวโน้ตให้เท่ากับตัวเลขตัวโน้นตัวนี้เสร็จแล้วเขาไป ทอยเหรียญอี้จิงตามตำราอี้จิงเคยได้ยินใช่ไหมตำรามันไอ้ Book of Change ของอี้จิงแต่ตำราโบราณที่มันใช้ในการเสี่ยงเซียมซีอ่ะเขาใช้วิธีนั้นในการคาดคำนวณออกมาแล้วก็ทำเหมือนเสี่ยงเซียมซีนั่นแหละคือ ทอยเหรียญออกมาได้ตัวเลขไหนปุ๊บก็เอาตัวเลขนั้นไป match กับโน้ตที่กำหนดไว้แล้วเป็น pattern ที่เขากำหนดไว้แล้วแล้วหลังจากนั้นก็ตีความแปลตัวเลขที่เสี่ยงทายเหล่านั้นออกมาเป็นตัวโน้ตแล้วก็เขียนบันทึกอย่างละเอียดนะฮะวิธีนี้จึง ผลที่ได้มันจึงกลายเป็นเรื่องของการสุ่มใช่ไหมเพลงนี้มันชัดเจนว่ามันกำลังทอน subject ของนักแต่งเพลงนักแต่งเพลงต้องการทำลายอัตตาของตัวเองเพราะฉะนั้นมันถึงดึงไปหาอย่างอื่นซึ่งมันไม่รู้มันคาดคำนวณไม่ได้เป็นพระเจ้าหรือเปล่าพระเจ้าที่กำหนดมาหรือเปล่าคงไม่ใช่เพราะ John Cage คงไม่เชื่อพระเจ้าอยู่แล้วนะฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้ ผลที่ได้ออกมาเนี่ยคือลักษณะที่โอเคล่ะ มันจากการคาดคำนวณก็จริงแต่ว่า มันเกิดจากการสุ่มเสี่ยงทายก็จริงแต่ว่าในการบรรเลงแต่ละครั้งออกมาเนี่ยมันจะเหมือนกันนะเพราะว่ามันมีการบันทึกโน้ตที่แน่นอนเพราะฉะนั้นอันนี้เป็น chance music ในส่วนของ process ว่าวิธีการเขียนเขียนยังไงแต่วิธีการเล่นเนี่ยมันไม่ใช่ chance นะเพราะเล่นออกมาแต่ละครั้งมันเหมือนกันหมดนะฮะอันนี้เป็นวิธีแรกของเคสนะฮะแต่ส่วนวิธีการแบบ มันจะมีศัพท์ที่เราเรียกว่า indeterminacy นะ ผมให้ฟังตัวอย่างเพลงนี้ก่อน เนี เนี่ยนะฮะก็คงสนุกสนานพอสมควร Indeterminacy เนี่ยเป็นศัพท์ที่เราใช้กันทั่วไปในดนตรี ก็คือว่ามันหมายถึงดนตรีที่ เล่นมาแต่ละครั้งไม่เหมือนกันก็คือ indeterminacy ก็คือคาดเดาไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้มีการควบคุมบังคับ ลักษณะนี้เป็นงานที่ผมบอกว่าอย่างงาน Music of Change เมื่อกี้เนี่ยมันบันทึกโน้ตแน่นอนเพราะนั้นมันเล่นแต่ละครั้งจะเหมือนกันใช่ไหมแต่ว่า indeterminacy ในความหมายจริงๆของดนตรีที่เรารู้จักกันเนี่ยในดนตรีแบบ experimental เนี่ยมันจะต้องเป็นสิ่งที่คุณไม่สามารถคาดคำนวณได้ แล้วก็เล่นออกมาครั้งที่1ครั้งที่2ไม่เหมือนกัน นะฮะ ในที่นี้ผมจะลองเปิดงานของเคจให้ฟังชิ้นหนึ่งมันเป็นเลคเชอร์ของเขาชื่อว่า indeterminacy เนี่ยแหละก็คือว่าในเลคเชอร์เนี้ยเคจจะนำบทความ สั้นบ้างยาวมาก แล้วก็ เวลาแสดงจริงเนี่ยเขาจะ ไม่คำนวณว่าจะเอาบทไหนขึ้นก่อนจะเอาบทไหนขึ้นหลังคือมั่วไงสลับมั่วเพราะนั้นในการแสดงแต่ละครั้งจะไม่เหมือนกันอยู่แล้ว และที่สำคัญก็คือว่าต่อให้บทยาวแค่ไหนเนี่ยก็จะต้องอ่านให้จบภายในเวลา1นาที ต่อให้บทสั้นแค่ไหนก็ต้องอ่านให้จบภายในเวลา1นาที เพราะฉะนั้นผลที่ได้จะเป็นอย่างเงี้ย